สวัสดีครับ วันนี้ผมพาน้องใบเตยนะครับ น้องใบเตยนี่มาฝึกงานกับ Yellow ตั้งแต่อายุ 18 กว่าๆนะครับย่าง 19 เขาก็มาทำงานในสำนักงานบัญชีนะครับคิดว่าน่าจะทำอะไรได้หลายเรื่องแล้วนะในช่วง 1 ปีครึ่งที่ผ่านมา
ค่ะ
คุณทำอะไรได้บ้างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปีครึ่งอ่ะผมตีว่าตีปีครึ่งแล้วกันด้วยเด็กอายุประมาณไม่ถึง 20 คุณทำอะไรเป็นบ้างตอนนี้ งานบัญชีของคุณ
ก็ งานบัญชีก็เอาตั้งแต่เข้าเล่มเลยค่ะ
เข้าเล่ม
ก็คือเราก็จะได้รู้เกี่ยวกับเอกสารภาษีซื้อภาษีขายใบเสร็จรับเงิน
อืมอืม อืม
แบบเนี้ยว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนอะค่ะ
อืมอืมอืม
อ่ะพอเรารู้หน้าตาของมันเสร็จแล้วปุ๊บเงี้ยเราก็จะรู้เรื่องเกี่ยวกับการคีย์ภาษีซื้อภาษีขายเข้าไปใน Express ค่ะว่าไอ้บิลเนี้ยต้องคีย์ค่าใช้จ่ายบิลนี้ควรคีย์ภาษีซื้อ
อ๋อ อืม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 
ประมาณนี้แต่ว่าเราจะรู้แค่บิลไม่ได้ต้องรู้การตรวจภาษี7.8จุดด้วยค่ะ
รู้อะไรอีก โอ้โหต้องรู้เรื่องการตรวจด้วย
อ่ะ ใช่อย่างเช่นพวกบิลค่าน้ำมันเนี้ยค่ะจะต้องมีเลขทะเบียนอันนี้คือความรู้เบื้องต้นค่ะว่า
อืม อืม อืม
เนี่ยมันคือใช้ได้หรือว่าบิลไหน
ใช้ได้ ถ้ามันไม่มีใช้ไม่ได้
ใช่ค่ะถ้าเกิดไม่ครบ7.8จุดก็คือใช้ไม่ได้อันนี้คือ
อืม
basic
คือใบเตยเนี่ยเขาดูเรื่องเอกสารรู้เรื่องหมดแล้วทั้งบิลรายรับรายจ่ายพวกคุณแล้วคุณก็ยังจัดใส่แฟ้มได้รู้เรื่อง พอมีบิลเสร็จคุณคีย์ไปในโปรแกรมบัญชี ก็คีย์เข้าไปได้รู้เรื่องอีก ก็คือวิเคราะห์รายการค้าเป็นวิเคราะห์บิลเป็นคีย์เข้าไปในโปรแกรมบัญชีเป็น
ค่ะ
แล้วเรื่องของภาษีล่ะ คุณทำอะไรได้บ้างครับ
ก็คือยื่นภาษีภงด1353 เป็นเบื้องต้นค่ะ
อืม อืม
ยื่นในไฟล์ e-filing ค่ะประมาณ
อืม คุณยื่นเป็นแล้วคุณกรอกเป็นไหม
กรอกเป็นค่ะ
ต้องกรอกเป็นอยู่แล้วก่อนยื่นเป็นถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วตอนที่คุณเรียนมาคุณทำเป็นไหมตอนสมัยเรียน
โอ้โหสมัยเรียนหนูไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยคือโรงเรียนไม่ได้สอนเลยค่ะเพิ่งมาเรียนรู้จากที่นี่เลย
อืม อาจจะสอนแล้วคุณไม่ได้ตั้งใจเรียนหรือเปล่า
ตั้งแต่ต้น ไม่มี
ยังไม่ได้ไหม
ค่ะอาจารย์หนูตั้งใจเรียนขนาดหนูอยู่ที่นี่หนูตั้งใจทำงาน
ตั้งใจทำงานนะเขาก็เลยทำงานได้ในช่วงปีถึงปีครึ่งอ่ะก็คือทำงานจริงๆอ่ะมันก็เลยทำได้นะดังนั้นตอนนี้ผมก็การันตีได้ว่าใบเตยเนี่ยเขาทำงานได้ตั้งแต่รับเอกสารมาแล้วก็วิเคราะห์เอกสารแล้วก็คีย์เข้าไปในโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปแล้วก็ยื่นภาษีรายเดือนได้ที่สำคัญนะเขายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นมาเขาคุยกับลูกค้าได้ด้วยคือการเป็นนักบัญชีมันต้องคุยกับลูกค้าได้ด้วยถูกปะ
ต้องคุยค่ะอาจารย์
คุณคุยอะไรบ้างวันแต่ละวันที่คุณได้คุยกับลูกค้านะ
ลูกค้าเนี่ยเขาจะชอบสงสัยในบิลของเราสมมติว่าเราเนี่ยจะส่งภาษีซื้อไปแต่เขาจะถามว่าแล้วทำไมรายการภาษีเสือเนี่ยไม่ครบ
อืม อืม
ทำไมหายไปใบหนึ่งคะ
อืมเขาเช็คด้วย
คำ ใช่คำตอบก็คือบิลนั้นนะคะไม่ถูกต้องค่ะ
อื ม
ลูกค้าก็จะโวยวายว่าแล้วทำไมไม่ถูกต้องทำไมไม่ใช้ให้
อืมอืม
บางลูกค้าอะเขาจะไม่เข้าใจในบิล
อืม
เราอ่ะก็ต้อง
อธิบาย
อธิบายให้เขาเข้าใจว่าเนี่ยบิลนี้ทำไมถึงใช้ไม่ได้ทำไมถึงเป็นแบบนี้
อืม อืม
ใช่ค่ะ
นะเขาได้คุยกับลูกค้าด้วยไม่ใช่แค่เพียงเอาเอกสารมาคีย์บิลอยู่หน้าคอมกับเครื่องคิดเลขเท่านั้นนะฮะนักบัญชียุคใหม่นี้ต้องคุยเจรจาได้ด้วยแล้วมีอะไรอีกไหม
ใช่
คุณอธิบายตอบคำถามลูกค้าแล้วมีอะไรไหมโดนด่าแล้วต้องเคลียร์ไงแก้ไขปัญหาเฉพาะ
มีค่ะ
หน้าไหม
ก็คือส่วนมากลูกค้าที่มาว่าเราก็คือเป็นเพราะความไม่เข้าใจค่ะความไม่เข้าใจของลูกค้าซึ่งเราอ่ะจะต้องปรับแบบความเข้าใจกับลูกค้าว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ อืม อืมอืมอืม
คือพยายามให้ลูกค้าเข้าใจค่ะแบบไม่ complain เราว่าเออแบบทำไมถึงเป็นแบบนี้
อืมอืมให้เขาเข้าใจว่า
ใช่ค่ะให้เขาเข้าใจให้ได้ค่ะ
เขาอาจจะเข้าใจผิดอ่า
อ่าใช่ถ้าเกิดเขายังไม่เข้าใจเขาก็ด่าเราอยู่อย่างนั้นค่ะใช่
อืมอันนี้ก็คือชีวิตจริงนะครับสำหรับการทำงานในสำนักงานบัญชี
อันนี้